สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รัฐจะมารีดผมแล้วก็พูดไปด้วยนะคะ ขอพูดด้วยคนนะคะ วันนี้รัฐบังเอิญไปเห็นช่อง YouTube ใหญ่ช่องหนึ่งนะคะ ตื่นเถิดชาวไทยนะคะ ได้เห็นนะคะไลฟ์สดนะคะ ไม่ขอเอ่ยชื่อช่องนะคะ บอกว่าถ้าใครไม่เชื่อนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อ ถ้าใครไม่เข้าข้างนะคะ หาว่า ลุงกกอกเป็นคนร้ายนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ จะให้ปู่ จะให้ปู่พูดอะไรนะคะ ของเขานะคะ ปาริกิตอะไรอะนะคะ ตามไปนะคะ ตามไปทำให้ ไม่ดีนะคะ กับชีวิตนะคะ แล้วก็จะให้เจ้าแม่มะค่าแต้นะคะ ตามไปนะคะ โอ้ยอะไรจะไปเชื่องมงายขนาดนั้นนะคะ อะไรจะไปเชื่องมงายขนาดนั้น ถ้าปู่อะไรที่เอ่ยขึ้นมามีจริงศักดิ์สิทธิ์จริงนะคะทำไมไม่ไปตามจับคนที่ทำร้ายน้องชมพู่นะคะ ขอพูดบ้างเถอะนะคะ ชาวไทยคนไทยนะคะ ชาวโลกทั้งหลายนะคะ ตื่นได้แล้วนะคะ ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วนะคะ ตื่นเถิดชาวไทยนะคะ ช่องอวยทั้งหลายนะคะ รอให้ความจริงปรากฏนะคะ รอให้เจ้าหน้าที่ทำงานนะคะ เราอย่ามาวินิจฉัยนะคะ ถ้าใครไม่ ว่า ลุงกกกอกดีนะคะ ช่องอวยทั้งหลายก็จะ ลุมนะคะ ลุมไม่ให้ มีชีวิตที่ดีนะคะ ก็จะพูดไปต่างๆนานานะคะ ให้เจ้าแม่ไปทำร้ายนะคะ ให้เห็นเหตุการณ์นะคะ ต้องมีเกิดขึ้นนะคะ อะไรจะเป็นขนาดนั้นนะคะ อะไรจะกันนักกันหนานะคะ อวยก็อวยแบบมีสตินะคะ ไม่ใช่อวยแบบ ไม่มี ความคิดว่าจะไปให้ สิ่งที่เรามองไม่เห็นมาทำร้ายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เชื่อก็อย่าไปเชื่อทางสิ่งที่งมงายมากนะคะ เราต้องเชื่อสิ่งที่ เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ ที่พิสูจน์ได้นะคะ ไม่ได้เอ่ยชื่อช่องไหนนะคะ เพียงแต่ว่าบังเอิญนะคะ เข้าไปเห็นนะคะ ก็เลยนำอยากเอามาพูดบ้างนะคะ ถ้าด่ามาก็ด่ากลับนะคะ ไม่โกงนะคะ ความจริงก็ต้องคือความจริงนะคะ ใครทำอะไรไว้นะคะ ก็ต้องได้รับสิ่งนั้นนะคะ ตื่นเถิดชาวไทยนะคะ
Wäre es besser, du benutzt Princess. Treibst du mir jetzt bitte den Rücken ein? Ich will eine gleichmäßige Rolle haben, wenn ich
รีดผมนะคะ ตอนนี้ก็เป็น เป็นก๊กไปเลยนะคะ กกกอกก็กลายเป็นก๊กนั้นก๊กนี้ไปเลยนะคะ
Der mit der Lederjacke und den engen
ก๊กทนายนะคะ
Sehen Sie den Typen, den ich
ก๊กยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ฝั่งอวย ยูทูบเบอร์ฝั่งไม่อวยนะคะ
Es ist meine Aufgabe, ihn aus dem Verkehr zu ziehen.
รอดูต่อไปค่ะ ว่าความจริงจะออกมายังไงนะคะ
Gutes Gehalt, damit ich meine Arbeit mache. Außerdem ist er zu weit gegangen. Und in Bay City gilt,
แล้วก็รีดผมไปเรื่อยนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ก็มารีดผมของตัวเองนี่แหละ แต่ก็อยากพูดบ้างนะ
Mein Name ist David Starsky und ich bin Cop. In Sachen Polizeiarbeit habe ich so meine eigene Theorie. Kannst du deinen Gegner nicht besiegen?
คนอวยก็อวยไม่ลืนหูลืนตานะคะ ถ้าใครมาพูดให้ลุงกกกอกปุ๊บเงี้ยจะต้องแบบ จะต้องโกรธนะคะ จะต้องให้เข้าข้างนะคะ จะต้องให้พูดดีอย่างเดียวนะคะ สังเกตดูหลายช่องนะคะ ช่องที่อวย ทำไมจะต้องถึงขนาดนั้นนะคะ ความจริงยังไม่ปรากฏนะคะ เราต้องดูต่อไปนะคะ เราอย่าเพิ่งไปตัดสินใครนะคะ ว่าคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีนะคะ อวยก็อวยได้พอประมาณนะคะ ไม่ใช่อวยแบบไม่ลืนหูลืนตานะคะ ฝากชาวไทยชาวโลกทุกท่านเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาอวยอย่างเดียวนะคะ
Okay, Sie wollen meine Dienstmarke? Hier. Gut. Wow, wow, wow. Kommen Sie,
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ชาว YouTube ของเราทุกท่านนะคะ
War eine der besten Polizistinnen, die Bay City je hatte. Sie war zweiundzwanzig Jahre bei uns mit demselben Partner und Sie hatten bereits zwölf Partner und das in den letzten vier Jahren. Sie ging als Legende.
โอเคค่ะ รัฐก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้รัฐก็มารีดผมของรัฐนี่แหละ แต่รัฐก็อยากจะเล่าบ้างนะคะ ก็ดูนะคะ ช่องโน้นช่องนี้เด้งขึ้นมานะคะ แต่ก็ไม่ได้ไประบุชื่อช่องเขาอะนะคะ ว่าช่องไหนนะคะ
Ich denke mal, Sie beide kennen sich.
แต่ก็อวยกันจังเลยนะคะ
Halt. Sie haben mir da so einiges zu erklären.
Ich weiß, alles klar.
จะต้องให้ย่าไปทำร้ายนะคะ
Und dann müssen
ให้ไปทำให้เกิดอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ
Buchmacher überfallen.
Ganz genau.
รัฐไม่เชื่อนะคะ ของพวกนี้
Buchmacher überfallen. Sie haben nie einen Bericht geschrieben oder irgendwelches Geld vergeben. Sie haben noch nicht mal jemanden
ไม่เชื่อต้องศึกษา ไม่มีวิชาต้องเรียนรู้นะคะ
Dass dich jemand vernichten wollte.
ไม่ใช่พูดว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
Zu deiner Information.
ไม่เชื่อเราต้องศึกษาให้มากๆนะคะ
Hast du nicht? Das ist hundertprozentig.
ไม่มีวิชาเราก็เรียนรู้ให้เยอะๆ แล้วเราจะได้รู้นะคะ โอเคค่ะ ฝากไว้นะคะ เพื่อนๆร่วมโลกของเราทุกท่านนะคะ โอเคค่ะ รัดรีดผมต่อค่ะ สวัสดีค่ะ
Wissen Sie was?